เกษตรพาเพลิน Happy Agriculture สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวออยจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนผักหวานของออยนะคะ ในพื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆนะคะ ก็จะมีต้นผักหวานอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าต้น แล้วก็จะมีพืชผักอื่นๆ ผลไม้อื่นๆนะคะ ที่ปลูกผสมผสานกันไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้ออยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมกันเลยนะคะ โซนนี้ก็เป็นผักหวานโซนแรกนะคะ ที่ปลูกเอาไว้อายุของต้นตอนนี้ก็ ห้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มเก็บมาตั้งแต่อายุ สาม ปีจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตกแต่งสวนเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีใบเยอะหน่อยผักหวานที่เพื่อนๆเห็นในสวนนี้นะคะ ก็จะเป็นผักหวานที่ปลูกจากเมล็ดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้พี่เลี้ยงเป็นต้นแค ต้นชะอมนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะขามเทศด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เยอะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะใช้เป็นต้นแคนะคะ ปลูกเป็นพี่เลี้ยงให้เขาตั้งแต่การลงหลุมตั้งแต่แรกเลยนะคะบรรยากาศของสวนตอนนี้ก็ดูร่มรื่นมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราตกแต่งสวนแล้วเนี่ยเราก็จะเลาะนะคะ เลาะกิ่งบางกิ่งแล้วก็ใบออกนะคะ สวนก็จะดูโล่งหน่อย แล้วผักหวานเขาก็จะเริ่มออกนะคะ ให้เราได้เก็บ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตกแต่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีงานประจำด้วยเนาะ ก็เลยทยอยนะคะ ทยอยตกแต่งไปสังเกตนะคะ ทุกต้นจะมีต้นแคแล้วก็ต้นชะอมเป็นพี่เลี้ยงให้เขานะคะ ต้นแคตอนนี้ก็สูงมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ตายนะคะ ก็ยังเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นร่มให้ผักหวานด้วยนะคะเดี๋ยวออยจะพาเพื่อนๆปีนขึ้นไปเก็บผักหวานนะคะ จะมีบันไดนะคะ เดี๋ยวออยจะปีนขึ้นไปเก็บ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะปีนบันไดแล้วนะคะ นี่ค่ะบันได ปีนขึ้นไปเลยนะคะ ผักหวานต้นจะสูงนิดนึงนะคะ เหตุผลที่เราต้องไว้ให้สูงประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่ในการปลูกจำกัดนะคะ ก็เลยอยากจะให้ต้นเขาสูงกว่านี้นิดนึง เพื่อที่จะได้เก็บผักหวานได้ได้เยอะหน่อยนะคะ ตรงนี้ ก็ต้องขึ้นแบบระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะขึ้นบันไดก็ต้องตั้งบันไดให้แน่นนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะขึ้นมาเก็บนะคะ ไม่งั้นอาจจะล้มได้นะคะ ต้องระวัง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปชมสวนผักหวานในโซนที่สองนะคะ ที่ปลูกไล่เลี่ยกันนะคะ ก็ประมาณสี่ปีนะคะ โซนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านสระนี้ไปนะคะ เป็นสระพอเพียงขนาดเล็กนะคะ ที่เลี้ยงเฉพาะปลากินพืชไว้นะคะ อย่างพวกปลานิลปลาตะเพียนเป็นหลักนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะมีปลาไว้กินตลอดปีนะคะ แล้วก็สวนรอบๆนี้นะคะ ก็จะปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ล้อมรอบสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ต้นชมพู่ ต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะม่วงนะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ ตรงนี้ก็เป็นผักหวานโซนที่สองนะคะ ที่ปลูกไล่เลี่ยมาจากโซนแรกนะคะ ก็อายุของต้นตอนนี้ก็สี่ปีแล้ว ก็ทยอยเก็บเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ แต่เราจะปลูกโซนนี้เราจะปลูกผลไม้นะคะ อื่นๆไม่ว่าจะเป็นขนุนมะม่วงนะคะ ก็จะปลูกแซมเอาไว้ในสวนเพื่อที่จะเป็นร่มนะคะ อีกอย่างหนึ่งโซนนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะคะ ไว้สำหรับพักผ่อนอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีผลไม้อื่นๆที่เราปลูกเอาไว้ล้อมรอบ อันนี้จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ สีเหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นเมล็ดผักหวานนะคะ ที่เกิดจากต้นตัวเมีย ปีนี้จะออกลูกเยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บมาเพาะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อนะคะ การสังเกตต้นผักหวานว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนั้นนะคะ เราก็จะดูจากต้นที่ออกดอกนะคะ ถ้าต้นไหนออกดอกมาแล้วมี มีลูกนะคะ ก็จะเป็นต้นของตัวเมียนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นตัวผู้จะออกดอกอย่างเดียวนะคะ แต่จะไม่มีเมล็ดนะคะ ในสวนผักหวานนี้นะคะ ก็จะมีผึ้งมาอาศัยอยู่หลายรังนะคะ แต่ว่าก็จะทยอยร้างไปทีละรังนะคะ เดี๋ยวจะมีรังหนึ่งที่ยังอยู่นะคะ เราจะไม่ได้นำเขามากินนะคะ แต่ว่าจะปล่อยให้เขาได้ผสมเกสรในในสวนจะมีผลไม้หลายอย่างนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ ผึ้งเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมาผสมเกสรไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ ลำไย ชมพู่พวกนี้นะคะ ผักหวานที่เพื่อนๆเห็นโซนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะปลูกยากพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าดินโซนนี้นะคะจะเป็นดินเหนียวและก็แข็งมากๆเลยนะคะ กว่าที่จะขุดหลุมได้นี่ก็ค่อนข้างใช้เวลานะคะ แล้วก็ทุลักทุเลพอสมควรนะคะ กว่าที่จะมาเป็นผักหวานได้ในวันนี้ ก็เดี๋ยวออยจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เป็นภาพที่ออยถ่ายเอาไว้นะคะ ที่ปลูกแรกๆเลยนะคะ ที่ขุดหลุมเตรียมปลูกแรกๆเลยนะคะ ว่าจะดินจะแข็งขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะก็คือสภาพดินก่อนที่จะนำมาปลูกผักหวานนะคะ ดินตรงนี้นะคะเราถมอยู่ประมาณสามชั้นด้วยกันนะคะ ส่วนชั้นกลางเนี่ยก็จะเป็นดินเหนียว ก็ค่อนข้างที่จะหนานะคะ สามสิบถึงสี่สิบ เซนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะขุดเนี่ยค่อนข้างที่จะขุดยาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องเทน้ำลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ดินอ่อนนะคะ ถึงจะสามารถที่จะขุดได้นะคะส่วนดินชั้นบนนี้นะคะ ก็จะเป็นดินที่ลอกจากนานะคะ ก็จะเป็นหน้าดินก็จะไม่แข็งนะคะ เหมือนกับดินชั้นกลางที่มีแต่ดินเหนียวนะคะโซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นผักหวานโซนที่สามนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ ต้นตอนนี้ก็สามปีแล้วนะคะ ต้นของเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเราทยอยปลูกนะคะ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ต้นก็จะทยอยโตตามๆกันนะคะ แล้วก็จะใช้ชะอมนะคะ เป็นพี่เลี้ยง แต่ในสวนตรงนี้นะคะ ทั้งสวนเลยก็จะปลูกพืชผักหลายๆอย่างผสมผสานกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะ ผลไม้อย่างเช่นกระท้อนนะคะ กระท้อนมะไฟ เอ่อ หรือจะเป็นลิ้นจี่นะคะ ส่วนลิ้นจี่ที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะ ปีที่สามที่เพิ่งออกลูกนะคะ ก็ได้กินแล้ว รสชาติของเขาก็อร่อยนะคะ เปรี้ยวอมหวานใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ตอนกิ่งเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำมาปลูกเพิ่มนะคะ ไปนะคะที่ปลูกเอาไว้ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ที่ได้กินลูก ตอนนี้ก็ลูกเขาก็กำลังโตนะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มได้เก็บกินแล้วนะคะในพื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆตรงนี้นะคะ เราจะเน้นการทำเกษตรแบบผสมผสานนะคะ จะไม่ได้ทำเกษตรเชิงเดี่ยว แต่ว่าเราจะเน้นการปลูกพืชผักต่างๆนะคะ เอาไว้รอบนะคะ รอบสวนนะคะ เราเน้นทำเกษตรเพื่อที่จะเป็นที่พักผ่อนนะคะ เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆ แล้วก็จะเข้าสวนนะคะ ไปดูพืชผักของเราที่ปลูกเอาไว้นะคะ ก็จะมีกระท่อมนะคะ ที่เราสร้างเอาไว้เวลาวันหยุดเนี้ยก็จะไปนั่งเล่นพักผ่อนไปเดินชมสวนชมนกชมไม้นะคะ แหล่งธรรมชาติที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีสัตว์หลายชนิดเลยนะคะ ที่เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เราก็จะไม่ได้ไปทำร้ายเขานะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่ แล้วก็จะมีผึ้งนะคะ หลากหลายเลยนะคะ ที่เขาเอามาอาศัยอยู่ แล้วก็มาผสมเกสรให้กับผลไม้ของเรานะคะสวนเกษตรของเรานะคะ ก็จะติดคลองของหมู่บ้านนะคะ ปกติแล้วจะมีน้ำคลองล้นเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยน้ำแห้งมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้น้ำบาดาลนะคะ น้ำที่เราเจาะเอาไว้เพื่อที่จะมาดูแลสวนเกษตรของเรานะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการใช้น้ำบาดาลนะคะ ก็สามารถที่จะปรับสภาพได้ได้ดีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใช้น้ำบาดาลในการดูแลพืชเกษตรของเรา
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง YouTube กระแสพาเพลิน Happy Creator ให้ออยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ออยก็จะไปเก็บผักต่อแล้วนะคะ บ๊ายบายด้วย นี่ค่ะผึ้งรังโตๆนะคะ แต่ไม่กล้ากวนใจเขานะคะ เดี๋ยววันนี้ออยต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ